การแจ้งเตือนประชาชนนะครับ ให้เป็นคนไทยตัวจริง เพื่อที่จะได้ทุนสำรองบุคคล คนละ 2 4 หรือ 6 ล้านบาท เรื่องเหล่านี้ต้องพูดกันทุกครอบครัวนะฮะบอกลูกบอกหลานที่อายุ 18 ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึงอายุ 78 จะได้ทุกคนทุกสาขาอาชีพนะฮะทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้อง action นะครับตามที่ผมแนะนำว่าต้องทำอะไร เพราะทหารจะได้มากกว่าเพื่อนนะฮะแทนที่จะเป็นพวกใหญ่ๆโตๆได้งบลับไม่รู้งบอะไรไปหลายพันล้าน ตัวเล็กๆไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นคราวนี้ถึงเวลาตัวเล็กๆทหารตัวเล็กๆแล้วนะครับนะฮะอย่าลืมคุณมีปืนอ่ะฮะนายพลไม่มีสั่งให้คุณไปประจำตรงโน้นตรงนี้นะฮะคราวนี้ถึงเวลาท่านทำปฏิวัติตอบแทนคุณแผ่นดิน และเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อจะมีระบอบปกครองของพระพุทธเจ้านั่นเอง อันเป็นทางสายกลางเรียกว่าระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองซึ่งระบอบธรรมาธิปไตยมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะฮะซึ่งไม่เหมือนระบอบประชาธิปไตย หรือระบอบเผด็จการที่ประเทศไทยเป็นมา 88 ปี และไม่เคยเป็นประชาธิปไตยแต่ของผมก็นำเสนอระบอบธรรมาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองทางสายกลางที่ประชาชนปกครองตนเอง เป็นระบอบของประเทศไทย เพราะประเทศไทยแปลว่าผู้อิสระสูงจนใครปกครองท่านไม่ได้ และนี่คือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริง ท่านต้องปกครองตนเอง และมีระบบระบอบมาสนับสนุนการปกครองตนเองนะดังนั้นระบบระบอบนี้มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยตีมูลค่าเป็น 2 4 หรือ 6 ล้านบาท เป็นทุนสำรองประชาชน แล้วเงินนี้มันจะเป็นเงินเดบิต ไม่ใช่เครดิต ถ้าเป็นเครดิตเนี่ยเป็นเงินกู้อย่างที่รัฐบาลตู่พยายามจะกู้อยู่นะ1 ล้านล้านบาท แต่ประชาชนทำตาม step ที่ผมให้ทำสี่เหตุการณ์ปรากฏต่อเวทีโลก มาทำการเมืองระดับโลกนะฮะไม่ใช่เป็นเล่นการเมืองประเทศไทยนะ มาทำการเมืองระดับโลกนะอย่าไปเล่นการเมืองกระจอกงอกง่อยกิ๊กก๊อกอันพิกลพิการแสนทุเรศเวทนา แล้วก็วิปริตวิปลาสที่เป็นอยู่ขณะนี้มาอย่างยาวนานถึง 88 ปีก็คงซาบซึ้งแล้วนะที่ผมพูดนะเพราะฉะนั้นประชาชนไทยทุกบ้านทุกเมืองพูดกัน แล้วเงินที่ท่านได้เป็นทุนสำรองมันเป็นเงินเดบิต ไม่ใช่เครดิตจำไว้ไม่ได้ไปกู้ใคร ไม่มีภาระดอกเบี้ยมากดดัน แล้วเงินเนี้ย มันเป็นเงินที่ ทำดีลตกลงกับต่างประเทศก็คือทำการเมืองระดับโลกไงเราต้องไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศเป็น VPP เป็นความสมัครใจของหุ้นส่วนกันระหว่างประเทศเขากับประเทศเราที่จะทำการค้าพอเพียงจิตซึม เป็นการค้าแบบพอเพียงเชิงรุกเสถียรเป็นการค้าแบบใหม่ไม่ใช่ทุนนิยมนะเพราะเงินมันก็ต้อง มีที่ไปที่มามีบทบาทแตกต่างกันไปนะผมแจ้งให้ทราบว่ามันเป็นเดบิตนะไม่ใช่เครดิต ไม่มีดอกเบี้ยมากดดันไม่มีเวลามากดดันอะไรท่าน ก็คือเงินเนี่ยสมมติว่าได้6 ล้าน หรือ4 ล้านก็แล้วแต่ เงินมันจะอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันมีเทอมที่ต้องพิมพ์ออกมาอาจจะพิมพ์เป็นภายใน4 ปี นะฮะหรือ6 ปีก็ยังได้6 ล้านพิมพ์6 ปีก็ยังได้เลยนะครับ ปีไหนไม่พิมพ์ก็ได้ค้างไว้ก็ได้ drop ไว้ข้ามไปปี2 ปีแล้วค่อยพิมพ์ก็ได้เป็นแบบนั้นแล้วเงินจะพิมพ์ออกมาเนี่ย ก็ต้องไป ไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อแปลงให้มันเป็นดิจิตอลเพราะเงินจะเป็นเงินดิจิตอลบาท นะฮะเป็นดิจิตอลบาทพอเป็นเงินดิจิตอลบาทแล้วมันจะไป แปลงเป็น transfer เป็นสกุลไหนมันก็ไปได้หมดนะเป็นไปได้หมด นะแต่แจ้งให้ทราบว่าเงินของท่านนั่นนะ มันเป็นเงินที่อยู่ในเงื่อนไขนะอยู่ในเงื่อนไขนะครับ มันไม่มีดอกเบี้ยมันไม่มีอะไรมากดดันนะมันเป็นเงื่อนไขที่ต้อง พิมพ์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น2 ล้าน4 ล้าน6 ล้าน แล้วก็พิมพ์เป็นระยะระยะ แล้วก็ค้างไว้ได้ พิมพ์สัก สมมติ2-4 ล้านเนี่ยพิมพ์สัก2 ล้าน เบรกไว้อีก2 ปีแล้วค่อยพิมพ์อีก2 ล้านตามหลังก็ได้ อย่างเงี้ยเข้าใจนะฮะ <laughs> มันยืดหยุ่นได้เงินมันค้างอยู่ได้แล้วเวลาเงินจะเอาออกมาใช้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีสินค้า มีบริการมีโปรเจกต์แล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วจะต้องใช้เนี่ย เงินนี้ก็จะ จึงจะออกมา เป็นเงินดิจิตอลออกมา เช่นมีโปรเจกต์4 ปีมันก็จะออกมาเป็นทีระยะระยะหรือสินค้าที่ต้องใช้เวลาผลิต2 ปีมันก็จะออกมาทุกๆเดือน นะทุกๆไตรมาสก็ ส่งไปนะครับภายใน2 เดือน โรงงานก็ได้เงินไปแล้วไปหมุนไปทำแล้ว ได้กำไรเรียบร้อยแล้วอ่ะไม่ต้อง ไปกู้แบงค์ให้มันเป็นภาระของอันนั้นเสร็จแล้วท่านอยากจะเป็นผู้ผลิตท่านก็มาผลิตสิครับก็มาก็เอา เงินไปเข้าหุ้นนี่ไง ไอ้เงินที่ท่านได้สมมติว่าได้4 ล้านเนี่ย 4% นะก็ จ่ายให้ค่าลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนที่เหลือ3 ล้าน 6ก็ไปลงทุนนะครับ ลงทุน จะเป็นโรงงานอะไรก็แล้วแต่ไปลงทุนอะไรก็ไปลงอ่ะแล้วมันก็จะได้กำไรมาเพราะการลงทุนมันก็ต้องมีกำไรมากำไรมานั้นก็ไปจ่ายเป็นค่าซื้อทองคำมาให้ตัวเอง นะครับ แล้วก็ใช้จ่ายซื้ออะไรไปก็ซื้อไปนั่นคือเงิน ของท่าน จำไว้ว่าเป็นเงินเดบิตนะฮะ ไม่ใช่เงินเครดิตที่ต้องไปกู้ไปยืม แล้วก็มีเทอมไม่ต้องจ่ายมันเดินตลอดแต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเงินเดบิตเป็นเงินตายตัวเลยจะใช้เมื่อไหร่ก็ ก็สั่งให้ตามพันธสัญญาเงื่อนไขนั้น เงินนั้นก็มาพิมพ์ออกมาได้เลย แล้วไปเก็บไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย แลกเป็นเงิน ดิจิทัลออกมาเอาเงินบาทอะเพราะเราพิมพ์เป็นบาทเนี่ย ก็ไปให้ธนาคารเก็บไว้ธนาคารก็จะ พิมพ์เป็นบาทดิจิทัลออกมานะครับแล้วก็ไปจ่าย เป็นเทอมว่าจะซื้ออันนี้นะ อย่างเช่นทุกคนเนี่ย ต้องซื้อรถยนต์ประจำตัวเพราะที่นี่กำหนด ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวทุกคนต้องซื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เตรียมจ่ายไปเลย2 ปี 3 ปีเงินมีละ นะ บ้านใครที่สมัครเป็นพลเมืองใหม่บ้านหลังใหม่ก็ ต้องจ่ายอยู่แล้วนะใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ก็ว่าไปใช้อะไร เงินต้องจ่ายเงินมันต้องมาอยู่แล้วนะเมื่อเงินมามันก็ตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นที่นี่ถ้า GDP ก็เรียกว่าเป็นบวกเลย มีสิทธิ์ถึง10บวก5ขึ้นไปถึง10 GDP แน่ แต่ถ้าท่านยังยึดรัฐบาลตู่ชอบรัฐบาลตู่อยู่ ท่านก็เห็นอยู่แล้วรัฐบาลตู่เห็นอนาคตแล้วว่า GDP มันติดลบแน่นะติดลบ5เผลอๆถึง10ต่างกันนะครับ เห็นความแตกต่างไหมที่ผมมานำเสนอท่านอ่ะ มันต่างกันนะครับ ของผม มันอยู่ที่วิธีคิดอ่ะ วิธีคิดก็คือทำการเมืองระดับโลกผมจึงมาเชิญชวนประชาชน นะประชาชนนะมาทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่เล่นนะมันไม่เหมือนกันนะเล่นกับทำไอ้เล่นนี่เราเล่นมาโอ้โห88 ปี เล่นทำไมเล่นอยู่ในวงจรเก่านะฮะเล่นกับโจรใส่สูทท่านก็แพ้โจรอยู่ดีอ่ะนะ ท่านต้องมาทำการเมืองระดับโลกกับคนระดับแรงงานอย่างนี้นะครับ ที่คิดระบบเงินไว้ให้มองท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะครับมีเงินทุนสำรองให้กับท่าน แล้วแปลงเป็นระบบดิจิตอลแปลงเป็นระบบดิจิตอลมัน เขาเรียกว่า ไปไหนก็ได้แล้วนะฮะ เอาละ ที่เหลือเรียนรู้คลิป ตอนอื่นๆเพื่อได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เกิดความเชื่อมั่นยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งเสียงมา ก่อนวันที่24มิถุนายน63ผมมีเวลาน่าจะ3 เดือน เพราะวันที่24นะ3 เดือน โค้งสุดท้าย ผมรอโค้งสุดท้ายปาฏิหาริย์น่าจะเกิดขึ้นจริง นะครับ เอาทำจริงๆมันก็ทำได้อยู่แล้วประชาชนคุณจะเก็บเสียงเอาไว้ทำไม นะแล้วใครที่รู้ข่าวก็รีบบอกกันแล้วโดยเฉพาะสื่อนะสื่อต้องรีบกระจายข่าวด่วนเลยนะครับเพราะสื่อมี10 สถานีแล้วสื่อได้เม็ดเงินเต็มๆในการตั้งสถานี เรียกว่าใครเป็นสื่อเรียกว่า ลาออกเลยผมแนะนำให้ลาออกจากที่ทำงานเลยแล้วมาที่นี่เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เอาละทีนี้ช่วงนี้มัน ยังไม่มีเม็ดเงินจะขับเคลื่อนอะไรก็ อาจจะต้องขายบางอย่างก็คงไม่ทันอ่ะเพราะว่าผม คนเดียวมันทำอะไรไม่ทันก็รอสื่ออย่างเดียวที่จะกระตุ้นนะครับมาร่วม ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนี้ นะครับสร้างประเทศไทยใหม่สร้างคนไทยใหม่ มันเป็นหน้าที่ของสื่อที่ต้องยกระดับสังคม ถึงเวลายกระดับสังคมได้แล้ว เลิกไปเล่น ข่าวของพรรคการเมืองหรือว่า ของรัฐบาลน่ะ เลิกได้แล้ว ท่านเสนอไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร แล้วก็บ่นไปก็เท่านั้น ถึงชี้ทางให้เขาเขาก็ไม่ทำอะไร คือเลิกได้เลยอ่ะเลิกเสนอข่าวพรรคการเมืองเลิกเสนอข่าวการเมืองของรัฐบาลได้แล้วมาเสนอขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง มาเสนอนี่ดีกว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่าง สูงสุดเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด ควรเสนอได้แล้วนะฮะเส้นทางใหม่นี้เอาละครับ ก็คงเข้าใจที่ผมนำเสนอแล้วนะครับสวัสดีครับ